เราจะเอายังไงกับปราสาทตรงข้ามนี้ดี นายคิดว่าจะมีสงครามหรือเปล่า
ผมคิดว่าเร็วๆนี้ก็ไม่แน่นะครับ แต่ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะยัง
งั้นเหรอ แล้วพวกเราจะรับมือกับปราสาทพวกนั้นยังไงดี
ผมได้ข่าวมาว่าฝั่งนั้นมีพิธีกรรมอะไรแปลกๆด้วยอะครับ
พิธีกรรมเหรอ งั้นก็ไม่ช้านี้สินะ มันอาจจะใช้พวกเราทั้งหมดเป็นเครื่องสังเวยในพิธีกรรมของมันด้วย ยังไงก็แล้วแต่แกต้องปกป้อง แกต้องปกป้องลูกสาวข้าให้ดี
ครับ ท่านพระราชา
เอาละ สั่งให้ทหารทุกนายไปเตรียมอาวุธให้พร้อม
รับบัญชาขอรับฝ่าบาท
ไปได้
สวัสดีครับท่านพ่อท่านแม่
ว่าไง
สวัสดีจ้ะลูก มีอะไรเหรอจ๊ะ
คือผมก็อยากขอออกไปเที่ยวกับด็อกเตอร์นะครับ
พูดดีๆนะเว้ย เดี๋ยวพ่อแม่ไม่ให้ไป
เอ่อ พ่อจะยังไงดีล่ะ
ก็ไม่รู้สิ จะให้ไปหรือไม่ไปดี
เอ่อเอาอย่างนี้ดีไหม คนละครึ่งทางคือให้ลูกไปได้แต่ว่าต้องให้ลูกกลับเร็วๆนะ
อืม ก็ได้
ขอบคุณครับ
ไปดีมาดีนะลูก รีบไป รีบไปเร็วรีบไปเร็ว
ขอบคุณครับ
ขึ้นมา ขึ้นมา อยู่เฉยดิ เออ เราจะเอายังไงต่อดี
ฉันก็ไม่รู้อะว่าแต่พวกเธอเรียกฉันมาทำไมฉันไม่อยากรับรู้
อื้อหืองั้นก็เชิญลงไปณบัดนี้เชิญเลยลงไป
เออก็ได้ มีอะไรก็ว่ามาสิ
แผนคืองี้ ให้พ่อเธอกับพ่อฉันมาคุยกันดีๆนะ
คืนดีกันงั้นเหรอ ไม่มีทางหรอก และอีกอย่างพ่อฉันน่ะทิสูงจะตายคงไม่ยอมคืนดีกับคนที่เกลียดง่ายๆหรอก
อืม
และอย่าง
ก็ลองคุยกันก่อนก็ได้
พ่อฉันก็งานเยอะด้วย ทุกถ้าทุกทีที่ฉันจะเข้าไปคุยด้วยงานก็เยอะเต็มไปหมดจนฉันไม่มีเวลาคุยด้วยเลย
งั้นเหรอ
อืม
ก็ลองก่อนไง ลองก่อน ไม่ลองก็ไม่รู้
พ่อฉันงานเยอะมากเลยนะ
อือหือ ก็ลองไปคุยก่อนไม่ได้หรือไง ตอนนี้อาจจะงานไม่เยอะแล้วก็ได้
คุณพ่อคะ คือ หนูเอิ่มคือท่านพ่อคือลูกออกมาถามว่าท่านพ่อจะคืนดีกับอืม กษัตริย์แห่งปราสาทตรงข้ามได้ไหมคะ
ทำไมล่ะลูก
เออ คืออยากให้สร้างมิตรภาพอันดีต่อกันนะคะไม่อยากให้เกลียดกันเลยค่ะ
มิตรภาพงั้นเหรอ ฮะ มันเกือบจะเอาลูกไปทำพิธีกรรมแล้วนะ
แบบว่า
ลูกยอมเหรอ
คืนดีกันนะคะ
ฮึ คืนดีอย่างนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
อืม ฮึ แต่พ่อได้ข่าวว่าพวกมันจะทำพิธีกรรมอะไรกัน มันต้องใช้
ไม่จริงหรอกนะคะ
มันต้องใช้ปราสาทของพวกเราเป็น เครื่องสังเวยแน่ๆ เฮ้ย ยังไงพ่อก็ไม่ยอมหรอก
เราผูกมิตรภาพเพื่อแบบว่าค้าขายกันพูดคุยเจรจากันเหมือนเมืองอื่นเท่านั้นเองค่ะ
งั้นเหรอ เฮ้อ พ่อไม่อยากคืนดีหรอก เอาละ ทหาร
ครับครับครับมาแล้วครับ มีมีอะไรทรงรับสั่งครับ
เออ เอาลูกสาวข้าไปเก็บ อย่าให้มันหนีออกมาได้ ข้าไม่อยากได้ยินเรื่องการคืนดีอะไรนั่นอีก
ไม่นะคะท่านพ่อท่านพ่อจะขังลูกทำไม
ลงว่าบัญชาครับ
ไปขังเดี๋ยวนี้
อาหญิง
พ่อไม่อยากให้ลูกเกี่ยวข้องกับสงครามครั้งนี้
ปล่อยแล้วนะ ไม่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 ฉันไม่ยอม
ไซโยนาระ ลงไปสิครับ
เฮ้ย เนี่ยอย่าผลักฉันลงไปนะไม่เอาไม่ยอม
ลงไปครับลงไป
เดี๋ยวไม่เอาฉันไม่ลง ไม่เอาปล่อยนะ
นายคิดว่ายังไง นายคิดว่าพระราชาฝั่งนู้นจะคืนดีไหม
ผมคิดว่าก็น่าจะห้าสิบห้าสิบอะ
เอางี้ เพื่อยามฉุกเฉิน เอาไป
ขอบใจมาก
หุ้ย
นี่เดวิลแมน ฉันขอเตือนนะว่าถ้านายกลับมาช้ากว่านี้ นายอาจจะโดนโทษหนักได้นะ
รู้แล้วนะ
นั่นใครอ่ะ
ก็แค่ออกมาแป๊บเดียวเอง
นั่นใครอ่ะ
นั่นเป็นทหารของพ่อฉัน
เอา เออคือว่า คือว่าเขาผมเห็นเขาบาดเจ็บอะครับ ก็เลยพามารักษาที่นี่อะครับกะจะปล่อยเขาออกไปแล้วอะครับ
แต่ยังไงยังไงอ่ะ นายก็ต้องรีบพาเดวิลแมนเจ้านายของฉันกลับปราสาทโดยด่วนนะ เพราะว่าไม่งั้นน่ะ นายอาจจะโดนโทษหนักจากพ่อ จากท่าน จากท่านจากท่านพ่อถ้าสมมติอ่าแล้วไม่มีใครช่วยนายได้ด้วยนะ รีบกลับนะ ด้วยความหวังดีจากเรา ไปแล้วนะครับท่าน
รู้แล้ว
เดวิลแมน ฉันว่าเรารีบกลับเถอะ
ไปไปไปกันเถอะ
นายรีบไปเถอะ ไปเร็ว โอ้โอ้ยค่อยๆ
โอ้โห
เดี๋ยวเดินดีๆก็ได้ โอ้ เอ้ย ที่นี่อีกแล้ว
ท่านครับ ผม เอ่อ เอ่อเกล้ากระหม่อมเอาท่านเดวิลแมนมา มา มายัดปราสาทนี้ตามรับสั่งของ ท่านชายท่านหญิงแล้วครับ
แล้วไปพบเขาที่ไหน
เออ เออกระหม่อม
พูดมา
กระหม่อม ท่านเดวิลแมน เอ่อกระหม่อมขอโทษนะพระเจ้าค่ะ
โอ้ my god ตายละ
หม่อมฉันขอประทานอนุญาตไม่บอกได้ไหมพระเจ้าค่ะ
อย่าบอกนะว่าอยู่ที่ปราสาทฝั่งนั้นน่ะ
เขาเก่งจริงๆเลย
พระเจ้าค่ะ
แสดงว่าใช่สินะ เดวิลแมน รู้ไหมว่าพ่อคาดหวังกับลูกมากแค่ไหนน่ะ
ผมก็แค่อยากให้ปราสาทฝั่งนี้กับปราสาทฝั่งโน้นคืนดีกันก็แค่นั้นเองอ่ะเพื่อการค้าทำไมล่ะ
ไม่ต้องมาพูด
ทำไมต้อง
ทหาร เอาตัวเดวิลแมนไปขังไว้ที่กรงเบดร็อกซะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนนะคะท่าน เออ น้องแค่จะถามว่าอย่าทำลูกเลยนะคะ เพราะว่า เออจับไปให้กักบริเวณก็พอแล้วอย่าถึงต้องขังกันเลย
ใช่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 ครับ ใช่ใช่ใช่ถูกต้องเลย ไม่ต้องมาพูด ด็อกเตอร์แกก็มีส่วนร่วมเหมือนกัน
นะคะ ถือว่าในชีวิตนี้น้องที่น้องเป็นเมียมาไม่เคยขออะไรนะคะ ขอเรื่องนี้เรื่องเดียวนะคะ
ไม่ได้ เอาละ
แล้วน้องก็เห็นด้วยกับการที่ลูกไปทำคือสัมพันธไมตรีให้นะคะ
ทหาร จับตัวเดวิลแมนไปขังซะ
อย่านะคะ อย่าจับไปนะคะ
เอาด็อกเตอร์ไปทำโทษ
ไม่นะ
ต้น
ด้วย
อ่าไม่นะ
ท่านน่ะสั่งให้ฉันลงโทษแกโดยการเฆี่ยนแก
ฮะ
หนึ่งร้อยทีมานี่
ฮะ ไม่ ไม่มีทางหรอก
นี่เลย
เออเออ
นี่เลย
เฮ้ย
เฮ้ยนายไปไหนอะไม่ กลับมาก่อน